สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก asayhi channel ครับ วันนี้มารีวิวการจัดไลฟ์ด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือรถยนต์1คันนะครับในการขนของนะครับ ไลฟ์จัดไฟ จัดแสง แล้วก็จัดอุปกรณ์ในการไลฟ์ถ่ายรายการประมาณ 2 กล้องตัดสลับนะครับ วันนี้มีการไลฟ์จัดรายการบอร์ดเกมร้านเดิมร้านคาเฟ่ที่รักของผมเองก็คือ Rabbit Hole Board Game and Cafe วันนี้จะมาถ่ายไลฟ์ของพี่ๆเขาไม่รู้ว่าจะเป็นรายการแนะนำเกมใหม่หรือว่าอะไรนะครับ จัดคนเดียวได้สบายนะครับ อุปกรณ์มีเท่านี้ ไอ้2อันนี้ก็คือตัว softbox ที่เป็น softbox lantern นะครับกลมๆโคมลอยยี่เป็งนั่นเองของ NiceFoto แล้วก็นี่กระเป๋ากล้อง แล้วก็นี่กระเป๋าโน้ตบุ๊กมี switcher อยู่ในนี้กับขาตั้งกล้องแค่นั้นเอง card capture จุกจิกสายอะไรก็อยู่ใน 2 กระเป๋านี้เดี๋ยวพาไปจัดกันอย่างชิวๆครับ ให้ดูสถานที่เหมือนเดิมนะครับที่โล่งๆแบบนี้background เป็นบอร์ดเกม แล้วก็เดี๋ยวโต๊ะนั่งอยู่ตรงนี้โต๊ะ control แล้วก็โต๊ะไลฟ์อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวคงจะวางไฟสองฝั่งซ้ายขวา ตรงนี้อุปกรณ์ก็คงจะวางวนอยู่แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆเริ่มจากกลางไฟก่อน ไฟคือ NiceFoto ตัว Light Double Set 2 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นไฟ 100 วัตต์นะครับ HC1000 SB Mark 3 ใช้ไฟ 100 วัตต์ 2 ดวงเท่านั้น ต่อไปก็เป็น softbox แบบสุ่มไก่นะครับ นี่ NKD แบบนี้ของ NiceFoto แบบนี้เป็นแบบกางง่ายนะครับ ก็คือดันดึงขึ้นมาแล้วมันจะล็อกให้เลยแกรก แกรกแกรกอย่างนี้ กางง่ายๆแค่นี้ที่เหลือมันเป็นเมาส์ Bowen หัวเมาส์ Bowen ก็คือใส่ที่ไฟได้เลย กึ๊บเรียบร้อย เสร็จหนึ่งตัว ปึ๊บ เสร็จตัวที่สอง เวลายืดขานะครับ ยืดให้มันสุดแล้วค่อยหดลงมานิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ข้อต่อตรงนี้มันจะได้ซ้อนกันแล้วก็จะได้ไม่ได้เอ็นง่าย เนี่ยรูดให้สุด ตึ้งแล้วก็ประมาณนี้หดมันลงมานิดนึงให้มันซ้อนกัน เสียบปลั๊ก แล้วก็เวลาวางไฟนะครับ หัวข้างหน้าเนี้ยมันจะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ มันอาจจะเทไปข้างหน้าใช่ไหมดังนั้นไอ้ตรงขาตรงพื้นตรงนี้ควรจะต้องให้มีขาด้านใดด้านหนึ่งมาค้ำข้างหน้า เป็นแนวเดียวกับไอ้เจ้าไฟตัวนี้ ให้ขาค้ำตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ ไม่เอาไปอยู่ฝั่งมุมป้านตรงนี้นะเอาฝั่งที่เป็นแกนตรงนี้นะครับ ฝั่งเดียวกับโคมไฟจะแข็งแรงกว่าจากนั้นก็เปิดไฟปุ๊บแล้วก็หมุนไปสุดเลย ปุ๊บ แค่นี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาทำงานคนเดียวนะครับ คือเราจะต้องคุมสวิตช์กล้องไปด้วยบนโต๊ะนะครับ บนโต๊ะตอนนี้ใช้โน้ตบุ๊กอยู่1ตัวแล้วก็ใช้ขาตั้ง2ขา มันจะต้องวางอยู่ใกล้ๆกัน ก็คืออยู่บนโต๊ะข้างๆนี้เลย ผมเอาขา Element Big เป็นขาตั้งภาพนิ่งกล้องกลาง1ตัว และเหมือนเดิม Manfrotto Befree Live นะครับ เป็นขาแพนสำหรับกล้องแคบอีก1ตัว แต่เนื่องจากมันตั้งบนโต๊ะนะครับ ดังนั้นเราจะต้องกางให้มันเตี้ยที่สุด ก็คือ แบบนี้ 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 เตี้ยสุดๆ อ่ะ วางบนโต๊ะ มันก็จะกินพื้นที่หน่อยอ่ะ โอ้โห โคตรกิน อันนี้สูงขึ้นได้อีกหนึ่ง step ปึ๊บ ขามันจะได้วางซ้อนกันได้ โอเค แล้ว center column ตรงกลางตรงนี้มันก็หดลงมาได้ ปึ๊บ ประหยัดที่อีกนิดหนึ่งกล้องมุมกว้างนะครับ เป็น Lumix S1H นะครับ นี่ตัวนี้ติดกับเลนส์ 20-60 ธรรมดาเลย ติดเข้าไป ปั๊บ กล้องกลาง ส่วนเจาะมุมแคบนะครับ ผมใช้ 70-200 f 2.8 Leica นะครับ กับ S5 Mark II นี่ ติดตรงที่ collar นะก็สไลด์เข้าไป ทีนี้เจ้ากล้อง 2 ตัวนี้ผมต้องต่อ PD นะครับ เพราะว่าใช้ยาวๆ ก็ใช้ power bank 2 ตัวต่อ USB-C to USB-C ปึ๊บ USB-C ปั๊บ แล้วก็ to USB-C ปั๊บ เรียบร้อย เปิดกล้อง เปิดกล้อง ปึ๊บ ตอนนี้แบตเต็มนะครับ จริงๆ มันมีสัญลักษณ์เล็กๆ ตรงมุมขวานะครับ ก็คือกำลังชาร์จนะครับ เจ้าตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ข้างล่าง ก็คือใช้ได้ยาวๆนะครับ 4-5 ชั่วโมงใช้ไป ถ้าแบต 20,000 มิลลิแอมป์นะ ต่อไปคือ switcher นะครับ ที่จะรวมภาพกล้อง 2 ตัวนี้เข้าสู่ switcher เพื่อให้เรากดตัดสลับกล้อง 1 กล้อง 2 จริงๆ มันมีตัวเล็กกว่านี้นะ แต่ปกติผมใช้ตัวนี้จนชินละ นี่คือ DeviceWell HDS นะครับ ตัว 9325 นะครับ เป็น 4 HDMI in in 4 นะครับ เอาไป 1 เดี๋ยวจะเอาไปที่card capture นะ ทีนี้ก็ต่อสาย HDMI ก่อนนะครับ ใช้ HDMI หัวใหญ่ Type A นะครับ ต่อจากกล้องเข้าสู่ switcher กล้องตัวที่ 1 กล้องตัวที่ 2 ปุ๊บ โอเค กล้อง 2 ตัวก็เข้า HDMI in 1 นะครับ in 1 ปุ๊บ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น in 2 ปุ๊บ แค่นี้ 2 in แล้วก็เปิดเครื่องครับ ปั๊บ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันต้องโชว์ทั้ง 2 กล้อง นี่เจอแล้วกล้อง 1 กล้อง 2 กล้อง 1 กล้อง 2 เจอหมดนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ตั้งค่ากล้องนะครับ กล้องเวลาจะไลฟ์เนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นจากโหมดภาพนิ่งตรงนี้เป็น M เนี่ยเป็นโหมดวิดีโอ M ก่อน นี่วิดีโอ M ตรงนี้ แล้วก็มาดูวิดีโอเป็น standard โอเค ISO ก็เพิ่มหน่อยนะครับ 800 ก็ได้ ร้านมันไม่ได้สว่างมาก ต่อให้มีไฟแล้วก็เถอะนะ white balance นะครับ ตั้งไว้ถ้าไม่ auto ก็ต้องล็อกก็แหละ ต้องล็อก อ่ะ ล็อกไว้ก่อนสักประมาณ 5,500 5,600 ก็ได้ S1R ตัวนี้ก็เหมือนกัน ต้องหมุนไปที่โหมดวิดีโอปุ๊บ นี่วิดีโอแล้วโดยตัวนี้ตั้งเป็น 4K 60 อยู่มันก็เลย crop นะครับ ดังนั้นเอ้ยมันไม่ crop นะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็น Full HD 60 พอนะครับ กันสั่น EIS off ไป ISO เพิ่มได้นะครับ ไม่มีปัญหา full frame อยู่แล้ว พลิบจอออกมาจะได้มองง่ายๆ นี่ 2 ตัวจบ ภาพก็มาเต็มเฟรมนะครับ ไม่มีปัญหา ปัญหาคือไอ้นี่ยังมี info อยู่ นี่ ตั้งกล้องให้เป็น Clean HDMI นะครับ ก็คือไม่ปล่อย info ออกไปนะครับคือไปที่รูปกล้องนี่แหละ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง นี่มันจะมี HDMI Record Output อยู่ ถ้าเป็น S1R มันอยู่ที่รูปหมวดวิดีโอนะ แต่ถ้าเป็นกล้องพานาตัวอื่นมันจะอยู่ในรูปฟันเฟืองนะครับ HDMI Record Output ปุ๊บ เปลี่ยนเป็น off ไป ปุ๊บ ภาพปลายทางก็ไม่มี info แล้วนะครับ กว้างแคบ กว้างแคบ ที่เหลือก็ล็อก white balance นะครับ auto white balance เป็น 5,500 หรือว่าจริงๆ ไฟมันเหลืองหน่อยสัก 5,000 ก็ได้นะ ไปสัก 5,000 ก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปปรับใหม่ ภาพเข้า switcher แล้วนะครับ ส่วนการจะเอาภาพเข้าคอมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้card capture ตัวนี้ก็คือ Gera Solo Mark II นะครับ เป็นการ์ดที่ต่อ USB Type C เข้าที่คอมนะครับ แล้วก็รับภาพจาก HDMI ซึ่งไอภาพจาก switcher จากไอกล้อง 2 ตัวนั้นนะมันจะต้องเข้าทางนี้ก่อน แล้วก็แปลงเป็นสาย USB ปึ๊บ แล้วก็เอาไปเสียบคอม เป็นสาย Type C ก็ได้นะ ก็ต่อ Type C เข้าไปนะครับ แต่ว่าเขาก็ให้หัวแปลงเป็น Type A มานะครับ Type A ต่อไปผมจะเอาภาพจาก PGM out นะครับ นี่ HDMI PGM out ไปเข้า card cap ต่อ HDMI ออกมา ใช้สายเส้นสั้นก็พอนะครับเพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เสียบเข้าไปที่ GERA Solo นะครับ ปึ๊บ แค่นี้เอาภาพจาก switcher เข้าคอมผ่าน GERA Solo Switcher ตัดภาพซ้ายขวาได้สบายนะครับ ทีนี้มาดูที่ OBS ครับ กดบวกนะครับ เลือก Video Capture Device กดโอเค อ่ะ Device ที่เจอนะครับ ตอนนี้มันเจอ Integrated Camera คือ Webcam ไม่ใช่ แล้วมันจะเจอชื่อ GERA Solo 2 เลย GERA Solo 2 เลยนะครับ เลือกปุ๊บ ภาพมานะครับ ภาพมาแล้วผมก็ตัดสลับได้ กด Transition ส่งไป นี่ กล้อง 1 กล้อง 2 กล้อง 1 กล้อง 2 เรียบร้อย ภาพมาแล้วจบนะครับ แต่เสียงมาด้วย แต่เสียงผมไม่ได้เอาจาก GERA Solo นะ ผมปิดเสียงไปก่อน ส่วนไมค์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Hollyland Lark Max นะครับ ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพิ่งเคยใช้นี่แหละ อ่ะ แต่ว่ามันเป็นไมค์ตัวท็อปของ Hollyland แล้วนะ เราจะใช้สาย USB Type C นะครับ ต่อเข้าไปโดยตรงเลยนะครับ กับที่ตัวรับก่อนนะครับ ปึ๊บ มีสาย USB Type C นะ ต่อเข้าคอมนะ อ่ะ แล้วก็เอาไมค์สองตัวนี้ไปติดที่พิธีกรนะครับ แต่ก่อนอื่นมาเอาเสียงเข้าคอมก่อน กดบวกครับ Audio Input Capture กดโอเคนะครับ Device ที่เจอคืออะไร เนี่ย มันจะชื่อ Microphone Wireless RX นะครับ เออ มันไม่ได้ขึ้นชื่อว่า Hollyland นะ มันคือตัวนี้แหละ กดโอเค แล้วก็กดส่งด้วยนะ อย่าลืมกด Transition ส่งไปนะครับ ตรงนี้นะปึ๊บ อ่ะ มาแล้ว ทีนี้ผมลองเคาะเสียงดู โอเค ดังครบจบนะครับ เสียงเข้า ทีนี้เพื่อลดเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในร้านบอร์ดเกมเนี่ยมันจะดังนะ ผมใส่ฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับ Noise Suppress นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่-15 -16 เดซิเบลใส่ไป มันก็จะเงียบขึ้น หลังจากนั้นก็ตั้งค่าในการไลฟ์นะครับ วิดีโอเป็น 1080p 60 นะครับ Output นะครับ ใช้ Constant Bitrate ที่ 8,500 แล้วก็ Video Encode เป็น NVIDIA NVENC H.264 นะครับ 8,500 พอ Keyframe ตั้งเป็น 2 นะครับ Record ด้วยนะครับ NVIDIA NVENC H.264 เหมือนกันนะครับ Bitrate 15,000 เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังใช้วิธีเดิมอยู่ แล้วกดตัดสลับ 2 กล้อง 1 2 1 2 เท่านี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวรอพี่เขาไปนั่ง แล้วก็เดี๋ยวจัดมุมภาพจัดแสง เอาโลโก้ใส่ใน OBS แล้วเดี๋ยวไลฟ์ออกไปทางแพลตฟอร์มที่พี่เขาใช้ไลฟ์ออกไปที่ Rabbit Hole ก็คือเพจของร้านนี่แหละ เนี่ยภาพรวมมีแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็กดสวิตช์แล้วก็คุมกล้อง ด้วยหัว pan วิดีโอนะครับ Befree Live อันเดียว ไอ้กล้องนี้ตั้งทิ้งนิ่งอยู่แล้วแค่นั้นเองจบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวไปดูไลฟ์กัน
สวัสดีครับผม
โอเคสวัสดีครับ
โอ๊ตครับผมโอ๊ตครับ
ครับผมฟุกครับผม เราจะเอาเพิ่งได้นะครับซีรีส์
อ่า
Dark City ที่เขาอัปเกรดเป็น Deluxe Edition มานะครับ ได้มาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ไม่เรียกว่าเพิ่งได้
นะฮะ
เรียกว่าได้มานานแล้วแต่ว่าเพิ่งจะเหลือบมาดูกันว่ามันมีของส่งมานี่หว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรก็อยากอวด
<laughs> แต่เพิ่ง <laughs> อยากอวดนะครับว่า
ไม่ได้อวดของมานานแล้วครับผม
อ่ะทีนี้
เล่าประวัติ Dark City นี่มันคืออะไร
ซีรีส์ Dark City นะครับเป็นเกมที่เขาอิงนะครับมาจากเหตุการณ์จริง ตอนแรกที่ร้านเรามีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกๆที่เขาออกมานะครับซีรีส์แรกที่เขาออกมาก็คือเป็นซาเลมนะครับ1692 เป็นอ้างอิงจากเหตุการณ์ล่าแม่มดในเมืองซาเลมนะครับ
ซึ่งเกมแรกนี้ก็มาเป็นก็สมุดเหมือนเดิม
ใช่อ่ะ
Deadwood กูไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่ามันเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> จะพิมพ์ใหม่ทำไม ของเก่ามีขอบด้วยลายสวยๆอย่างนี้อยู่
โอ
หรือเป็น้เพราะนั้นเรากดจาก Kickstarter มาใช่ไหมมันอาจจะดูดีกว่านี้เหรอ
ก็เป็นหน้าตัวละครชัดเจนมีรอยสลักเป็นรอยสลักรอยอะไร
โอ้เศษไม้พ่นสีมันหลอกขายกูอีกแล้ว
นี่เป็นเวอร์ชัน Deluxe นะครับเรามาดูเวอร์ชันเก่ากัน มีของให้เทียบมีของให้เทียบ อันนี้เศษไม้ของจริง <laughs> เวอร์ชันเก่ามีแค่นี้เลย
ก็ยังดูออกว่าเป็นตาในอำเภอนะเว้ย ที่จริงมันก็ไม่ได้หรอกเฮ้ย เหรียญเหล็กแต่กูชอบสิ่งนี้ เวลาเกมไหนเนี่ยทำเหรียญ component เป็นเหล็กขึ้นมาเป็นแบบมีหนักๆเนี่ย จะ feel good เป็นพิเศษเหมือนตอนที่ โดนไอ้อะไรนะ ไอ้เกม เหรียญเหล็กหลอกล่อเป็นชิป หมดไปเป็นหมื่นเลยมั้งน่านั่น
เสร็จจบภาพชัดเสียงดี ขาดแค่ไฟข้างหลัง มันมืดใช่ไหม ใช่ พี่โอ๊ตไปเติมไฟข้างหลัง ยิงไฟเข้าฉากขอฉากสวยๆแค่นั้นเลยนะครับ แต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจัดคนเดียวได้ใส่โลโก้เข้าไปผมก็ไม่ต้องทำอะไรเครื่องนี้แล้ว เพราะว่าใช้เน็ต Wi-Fi ของร้านเน็ตดีๆนะแล้วก็กล่อง capture ก็ใช้ยาวๆ แต่ตอนนี้วันนี้ไลฟ์แค่ 1 ชั่วโมงพอครับ สบายๆ มือซ้ายเนี่ยจับ pan กล้อง มือขวาคือสวิตช์กล้อง 1 กล้อง 2 จบกล้องกลางตั้งทิ้งอยู่แล้ว power bank นะครับ แบตลดไปนิดเดียว ไฟก็ไม่หมดไม่ต้องต่อปลั๊กอะไรใช้แต่ power bank ต่อกล้องพานา 2 ตัวนะครับ ก็คือ S5 Mark II กับ S1R ได้สบาย S1S ก็ได้นะ ไฟ KD 2 ดวงเหลือเฟือสว่างข้างหน้านะครับ กล้อง 2 ตัวเนี่ยตัวหนึ่งต้องตั้งประมาณนี้แหละกดลงนิดหน่อยเพราะว่ามันจะต้องกดไปที่โต๊ะ ส่วนอีกอันนึงก็อาจจะเมื่อกี้ผมยกสูงขึ้นมานิดหน่อยเพราะมันจะต้องกดลงไปที่การ์ดเกมก็ไลฟ์ไปบันทึกไปแป๊บเดียวใช้ได้ มันทำได้ครับมันเหนื่อยแค่เก็บของแค่นั้นเอง <laughs> ซึ่งก็เดี๋ยวเก็บของเสร็จแล้วก็กลับละไปละทุกคนสวัสดีครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆ ฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับ สามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ของช่อง asayhi เนี่ย เป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน zoomcamera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับ สามารถใช้โค้ด asayhi นะครับ เป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน zoomcamera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับ บอกว่าขอใช้โค้ด asayhi ก็ลดนะครับ สินค้าปกติลดได้หมดนะครับ ไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับ จะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะ เนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ